กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิป react ที่แบบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แล้วก็ตอนนี้ก็ดึกเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆนะคะ ซึ่งวันนี้ฉันไปตัดหน้าม้าใหม่มาทุกคน คือแบบมือมันหลุยอะหลุยภาษาอีสานนะรู้จักไหม เนี่ยดูดิ คือมันเกินมา ไม่เป็นไร เรามันน่ารักอยู่แล้ว costume วันนี้ก็คือไงคะ นางเจือดาว จะเล่าก่อนว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็มีคน request มานะคะ ดี เอ็ม ใน ไอ จี นะคะ ว่าถ้าไม่เป็นการรบกวนช่วย react เพลงของพี่ illslick ได้ไหมคำคำเดียวนะคะ ซึ่งแจงก็ เฮ้ย เขาออกเพลงใหม่เหรอ เพราะว่าแจงก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี เต็งจ๋าไม่ได้เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะคะ ก็ไม่ไม่ได้ติดตามว่า เออเขากำลังจะออกเพลงนู่นนั่นนี่ ถ้ามันขึ้น feed ก็ฟังอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้จักเขา illslick นะคะ ก็รู้จักเพราะฟังเพลง แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นเพลงรักนะคะ คือมันก็ต้องชุดนี้แหละปะ มันต้องชุดนี้แหละ ทำไมหน้ามันตลกอ่ะ โอเค เปิดเทอมแล้วเนาะ <laughs> ตื่นเต้นอะเริ่มเลยไหม เริ่มเลยแล้วกัน โอเค ฟัง
Just tell me my love the deal. เธอมันขี้แงไม่ต้องมาแอบว่าเดินช้า เหมือนตอนเรายังเด็กเธอแอบเอารถที่บ้านมา ฉันยิ้มทำเป็นไม่รู้ตอนเธอมารับที่บ้านช้า But I know who you are who you really are เหมือนเธอไม่เคยพูดเลย ตอนที่เราเจอหน้ากัน เห็นเธอพิมพ์ไม่เยอะ พิมพ์ไม่เยอะแต่ก็ไม่ว่ากัน ฉันยังไม่ได้พูดเลย หายไปทีละห้าวัน I know who you are who you really are.
เพียงคำคำเดียว but I can tell how I feel เธอคิดฉันไร just tell me girl what's the deal เพียงคำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว 'Cause I know who you are who you really are ฉันหวังว่าเธอโอเคดี You know who I am like เค ดี ฉันจะไม่ร้องเธอยังไม่รู้สึกดี Better call me Kyrie แค่ให้รู้ I know who you are ฉันติดรูปเธอเต็มห้องนอน You're fucking superstar แค่ให้รู้ว่า You superstar กันตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้ได้พันนาเป็นแต่แต่นานาฮะ Baby girl I'ma make you mine I'ma make you mine I need you by my side girl I'ma make you mine เพียงคำคำเดียว but I can tell how I feel เธอคิดฉันไร just tell me girl what's the deal เพียงคำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว 'Cause I know who You are who you really are ตอนนั้นฉันไม่มีตังค์ไม่มีใครรักที่จะอยากฟัง ฉันแค่เพียงทำเพลงให้คนที่โตไม่อยากลำบากฟัง แม้ว่าเราต้องจากกัน ฉันคงไม่ต้องฝากฟัง ฉันให้การกระทำมันแทนทุกคำที่พูดจากปากฉัน เธอจึงทำให้ฉันมองเห็นคุณค่าตัวเองในดินแดนที่เสื้อผ้านั้นมีค่ากว่าเพลง เห็นเธอที่โบสถ์ทุกวันอาทิตย์ฉันอธิษฐานและได้แต่คิดไม่กล้าไปทักเธอ เพียงคำคำเดียว but I can tell how I feel. Let me behind the back past the big like devil. เพียงคำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว 'Cause I know who you are, who you really are. แค่ให้รู้ I know who you are. ฉันสักชื่อเธอไว้ที่ตัว You're fucking superstar แค่ให้รู้ว่า you superstar กันตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้แต่พรรณนาเป็นต่างๆนานาฮ่าอ่าอ่า Baby girl I'ma make you mine I'ma make you mine. I need you by my side girl I'ma make you mine.
อืมน่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ เออ น่ารักจริง เขินอะ ด้วยความที่เราก็รู้ว่าเขาสองคนเป็นแฟนกันแล้วก็มา feat ด้วยกันร้องด้วยกันแล้วเราก็เราก็เหมือนเป็นคนกลางที่ดูเขาอะแล้วเราก็อินตามน่ารักอะแล้วก็อันนึงที่จำได้ก็คือเหมือนพี่อิวร้องว่าสักชื่อแฟนไว้อะไรเงี้ยอุ้ยน่ารักจุงเป็นเพลงแบบสไตล์พี่พี่อิวเลยอะอืมคุณแฟนก็ร้องมาช่วง intro นะคะซึ่งน่ารัก เอ็ม วี แบบดูง่ายเข้าใจง่ายแบบเพลินดูเพลินจริงๆเพราะว่าใน เอ็ม วี เป็นเนื้อร้องอะค่ะมันก็จะขึ้นเนื้อร้องให้เราได้ร้องตามแจงก็ร้องตาม mood ดีมากอะดูเรียบๆดูธรรมดาแต่คือไม่ต้องพูดเยอะอีกท่อนหนึ่งที่เหมือนฉันไม่มีตังค์ไม่มีใครอยากฟังแต่ก็มีเธอที่คอยอยู่ข้างๆมาตั้งแต่ตอนที่ยังลำบากอะไรประมาณนี้ อุ้ยแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยน่ารักมากที่เหมือนจะเกริ่นเหมือนย้อนความไปช่วงที่จีบกันใหม่ๆเจอกันใหม่ๆหรือเปล่าเจอแต่ไม่กล้าทักหรือว่าทักไปแล้วแบบหายไปทีละห้าวันอะไรประมาณเนี้ยได้ฟังแล้วก็น่ารักดีค่ะ คือมันมันมันยิ้มตามมันก็เป็นเพลงรักที่ไม่ได้หวานมากแต่มันเป็นความมันให้ให้พูดยากอ่ะมันพูดยากอ่ะมันก็คือคนที่โตมาด้วยกันที่อยู่ข้างกัน support กันอะไรทำนองนั้นซึ่งแบบฟังอีกทีได้ไหม
เธอมันขี้แงไม่ต้องมาแอคว่าด้านชาเหมือนตอนเรายังเด็กเธอแอบ
เธอมันขี้แงไม่ต้องมา act ว่าด้านชาจริงๆอ่ะเธอมันขี้อ้อนเธอมันแบบอ่อนไหวต่อความรู้สึกไม่ต้อง act ค่ะ
เหมือนเธอไม่เคยพูดเลยตอนที่เราเจอหน้า กัน เห็นเธอพิมพ์มาเยอะพิมพ์มาเยอะแต่ก็ไม่ว่ากัน ฉันยังไม่ได้พูดเลย หายไปทีละห้าวัน I know who you are
นี่น่ารัก
who you really are.
ตอนเนี้ยน่ารักมากเหมือนมันแบบคือสะท้อนพี่อิวตอนนั้น
เพียงคำคำเดียว but I can tell how I feel เธอคิดฉัน
เนี่ยแล้วมันก็มีรูปสถานที่ต่างๆ น่าจะเป็นความทรงจำของเขาทั้งคู่นะคะ ซึ่งแบบโรแมนติกเขาถ่ายเก็บไว้
แค่ให้รู้ I know who you are ฉันติด
ฉันติดรูปเธอเต็มห้องนอนไปเลย นี่ มันเป็นความเรียบง่าย สบายสบาย แต่มันคือคนสองคนที่อยู่ข้างกันนั่นแหละ เราสัมผัสได้ถึงตรงนั้น คนสองคนที่มันผลักดันกัน นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้นะคะ ก็คือคำคำเดียว คำคำเดียวทุกคนคิดว่าอะไร แจงมีในหัวแหละ แต่ไม่บอกหรอก เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อิ่มเอมนะคะ อิ่มเอมก่อนที่จะนอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้
แม้ว่าเราต้องจากกัน ฉันคงไม่ต้องฝากฝัง ฉันให้การกระทำมันแทนทุกคำที่พูดจากปากฉัน
ไม่พูดเยอะ เน้นกระทำนี่ ไปแล้วทุกคน ฝันดีค่ะ ฝันดีและเพลงมันดีมาก สุดยอด illslick ค่ะ บ๊ายบาย
Fucking superstar แค่ให้รู้ว่า